มาดูดวงรายวันของวันที่ 15 ธันวาคม 2565 นะครับ ตรงกับวันพฤหัสนะฮะแรม 7 ค่ำเดือนอ้ายปีขานนะครับ สีที่ส่งเสริมโชคลาภนะครับ วันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แต่เป็นแดงแป๊ดๆเลยนะฮะ สีที่ โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์นะฮะวันนี้ก็เป็นสีฟ้าหรือไม่ก็สีเขียวครับ มาดูคนที่เกิดทั้ง 7 วันว่านะฮะวันนี้ใครจะมีโชคลาภนะฮะวันไหนจะเสริมดวงหรือจะแก้อย่างไรนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆบวกๆกับครูบาอาจารย์นะครับคนที่ชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกหรือเพิ่งเจอกันนะครับช่วยกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาทนะครับดูได้ทั้งดวงและดูได้ทั้งไพ่ยิปซีเลยนะครับสนใจนะครับคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวไปไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อโอนเงินจองคิวไว้ใน inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไม่ได้เลยยกเว้น YouTube นะครับคุณแตะลิงก์ตรงที่ใต้คำอธิบายนะครับเข้าไปโอนเงินจองคิวที่ inbox ของหน้าเพจได้เลยครับ วันนี้มาที่นอกสถานที่ร้านฟูจิเซ็นทรัลภูเก็ตนะครับนะ อาจารย์ขออนุญาตใช้ไพ่ชุดเล็กนะครับมา ท่านที่เกิดในวัน อาทิตย์เริ่มต้นที่ไพ่ใบนี้นะครับ ได้ไพ่2เหรียญนะครับกิจการในวันนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเข้ามานะครับวนไปวนมานะครับในเรื่องของ การงานของคุณนะครับเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติให้ดีๆเนาะการเงินครับวันนี้มันเป็นเงินหมุนเนาะได้มาก็จ่ายออกไปสุขภาพนะวันนี้ ให้ระวังในเรื่องของน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะครับระบบของความเครียดเนาะคนโสดครับวันนี้ ความรักเก่าๆกำลังจะย้อนกลับมานะครับคนที่มีคู่วันนี้ต้องบอกว่าให้ระวังปัญหาเดิมๆที่คุณเจอกันอยู่ นะครับจะมีการเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วล่ะครับนะฮะ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่2เหรียญนะครับวันนี้ให้ไปทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับ ถวายสังฆทานอันมีน้ำฉันน้ำใช้ด้วยนะฮะ หลอดไฟนะครับไฟฉายไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางถวายเนตรขอพรเสริมดวงขอที่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่เดอะฟลูนะครับกิจการของคุณนั้นนะฮะ มีเกณฑ์ผ่อนคลายนะฮะอาจจะต้องเดินท่องเที่ยวบ้างเวลานั่งอยู่ทำงานนานๆเนี่ยมันก็จะมีอึดอัดนะครับ นะหาไอเดียใหม่ๆนะครับคิดนอกกรอบบ้างก็จะทำให้งานไปได้ดีครับการเงินวันนี้ยังเก็บเงินไม่ได้นะครับนะ ใช้เก่งเหลือเกินนะช่วงนี้การเงินนะครับสุขภาพครับในวันนี้ให้ดู นะอาจจะเกิดจากเรื่องของความเครียดนะครับหรือปัญหาที่เข้ามาแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรคนโสดครับวันนี้ความรักยังฟรีสไตล์อยู่นะครับ คนที่มีคู่นะฮะวันนี้ดูเบื่อๆอยากจะออกไปท่องเที่ยวอยากจะ ไปเปิดหูเปิดตาบ้างนะครับเพื่อให้ชีวิตคู่ของเรานั้นดีขึ้นเนาะมันจะได้ไพ่เดอะฟลูนะครับให้ทำบุญนะฮะเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้นะฮะถวายสังฆทานอันมีน้ำปานะน้ำผลไม้นมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับ ถ้าจะขอพรขอโชคลาภก็ขอกับพระพิฆเนศได้เลยนะครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่7ถ้วยนะฮะวันนี้เนาะความหวังความฝันของคุณเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับแต่ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ๆนะฮะทำในสิ่งเดิมให้มันดีก่อนนะครับเป็นการวางแผนการเงินในวันนี้นะครับอย่าเพิ่งลงทุนครับเก็บเงินเอาไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับ สุขภาพในวันนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับก็แข็งแรงดีมักจะว่าจะเกิดจากความกลุ้มใจที่คิดอะไรเยอะไปเองนะครับคนโสดครับวันนี้ยังอยู่ในความฝันอยู่นะฮะความรักเนี่ยนะฮะยังคว้าอะไรมายังไม่ได้นะครับคนที่มีคู่นะครับบางทีคุณคิดคุณเครียดและกังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิดอย่าเพิ่งคิดมากครับใจเย็นๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ คุณวันอังคารได้ไพ่7ถ้วยเป็นไพ่แห่งการเพ้อฝันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทำบุญเสริมดวงด้วยการไปบริจาคโลหิตนะครับถวายสังฆทานอันมี ใบมีดโกนนะครับที่ตัดเล็บเข็มได้นะฮะไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับไปขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ไปขอที่องค์พญานาคนะครับพระปู่ศรีสุโธหรือพระภูมิเจ้าที่ครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันกลางคืนครับ ได้ไพ่9ไม้เท้านะครับ เพราะฉะนั้นกิจการในวันนี้ถือว่าเจริญเติบโตมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แต่ว่าต้องเหนื่อยนะทำอะไรเนี่ยนะครับไม่ได้ง่ายๆแหละนะครับนะถึงสำเร็จแต่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับการเงินครับในวันนี้โชคลาภยังไม่มีนะครับ นะต้องทำเองต้องสู้เองสุขภาพครับวันนี้คุณทำงานหนักเกินไปนะครับบำรุงสุขภาพไปด้วยก็แล้วกันนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักนะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินยังไม่อยากมีความสัมพันธ์ตอนนี้นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณเหนื่อยกับปัญหาและความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะครับ งั้นต้องค่อยๆคิดค่อยๆคุยกันด้วยคำที่ดีนะครับจะเจอสิ่งที่ดีแล้วก็ชีวิตคู่ก็จะคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะครับวันพุธได้ไพ่9ไม้เท้านะครับให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับผักผลไม้อาหารเส้นๆนะฮะ สังฆทานก็จะมีพวกอุปกรณ์การเขียนนะครับร่มรองเท้านะไหว้พระประจำวันเกิดนะครับพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทนะครับขอพรขอโชคขอลาภจากองค์เทพเจ้าที่คุณนับถือนะครับส่วนพุธกลางคืนนั้นนะครับไหว้พระปางป่าเรไรนะฮะขอพรขอโชคลาภจากพระแม่กวนอิมนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับ ได้ไพ่ Empress นะ วันนี้นะฮะกิจการของคุณนั้นจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือมีคนเข้ามาในงานของคุณนั้นดีมากๆเลยกิจการจะไปได้ดีครับการเงินนะครับวันนี้คุณจะมีโชคลาภจากผู้หญิงขาวท้วมนะฮะ จะมีโชคลาภดีๆที่เข้ามาในเรื่องของการเงินสุขภาพวันนี้แข็งแรงนะครับดูดีไม่มีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วง คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจมีพ่อสื่อแม่ชักนักชักนำมาให้เนาะ คนที่มีคู่นะครับปัญหาของคุณได้คลี่คลายลงไปแล้วนะครับความรักของคุณจะโดดเด่นและดูดีมากๆเลยนะครับคนพฤหัสได้ไพ่ The Empress นะครับเขาบอกให้ทำบุญ เสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับ ถวายสังฆทานอันมีหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์ซีดีธรรมะนะครับหรือไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธินะครับขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีและพระแม่อุมาครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ นะครับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ได้ไพ่10ไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการต่างๆนั้นถือว่ามาดีเลยนะครับงานเต็มไม้เต็มมือนะฮะงานมือขึ้นวันนี้ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การเงินครับวันนี้นะหาเงินได้เยอะเนาะไม่ค่อยมีเวลาใช้เงินเลยนะครับ แต่งานเงินที่หามาได้นั้นเป็นเงินจากหยาดเหงื่อแรงงานนั้นโชคลาภยังไม่มานะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ถือว่าให้ระวังอาการปวดตามเส้นเส้นเอ็นเส้นคอเส้นบ่าเส้นไหล่นะครับดูนิดหนึ่งเนาะ คนโสดนะครับวันนี้ความรักของคุณดูจริงจังไปหมดเลยอะนะครับมันดูตึงเครียดนะครับเพราะฉะนั้นผ่อนคลายนิดนึงนะครับเพื่อให้ความรักนั้นดูดีขึ้น คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะความจริงจังนะครับมันจะทำให้ความรักของคุณนั้นดูดีนะมันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องชีวิตคู่ คนวันศุกร์ได้ไพ่10ไม้เท้าให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปถวายสังฆทานยานะครับปล่อยนกปล่อยปลานะบริจาค โลหิตหรือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือนะฮะจะยิ่งดี ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงนะครับขอพรขอโชคลาภวันนี้ขอจากพญานาคนะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ว้าวได้ไพ่ The Death นะฮะวันนี้กิจการมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอย่าใช้อารมณ์นะครับ อย่าเครียดนะฮะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรที่เราสูญสลายไปแล้วก็จะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะครับการเงินครับนะถ้าอยากได้โชคลาภวันนี้จะไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าจะได้จริงๆเขาบอกว่าให้ทำบุญใส่บาตรอุทิศ ให้กับญาติผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ เปิดโชคลาภให้เราได้สุขภาพนะฮะวันนี้เกิดจากความเครียดนะครับนะไม่มีอะไรนะครับคนโสดนะฮะวันนี้ความรักของคุณยังไม่สมหวังนะคนที่มีคู่ต้องระวังอารมณ์การทะเลาะหรือความขัดแย้งครับวันเสาร์ได้ไพ่ The Death นะครับ ให้ทำบุญเสริมดวงนะครับด้วยการ ทำบุญลงศพนะครับนะ ใส่บาตรถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้กับ ญาติผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับโดยเป็นสังฆทานยานะครับร่มรองเท้าไม้เท้านะครับ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปกเสริมดวงนะครับ หรือขอโชคขอลาภจาก องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ